เมื่อสื่อสังคมออนไลน์มีการเผยแพร่ภาพขบวนรถไฟขบวนหนึ่งของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นรถที่ได้รับมอบมาจากบริษัท Hokkaido Railway ของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นขบวนรถที่กำลังแล่นผ่านชุมชนแออัดย่านพญาไท แล้วก็เอาภาพนี้ไปเปรียบเทียบกับความสวยงามของขบวนรถไฟนะฮะ ขบวนที่เป็นลักษณะเดียวกันที่กำลังเดินรถอยู่บนรางรถไฟที่เต็มไปด้วยหิมะที่ประเทศญี่ปุ่น ดูเหมือนว่าบรรยากาศมันช่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งตอนนี้นะครับทางฝ่ายการช่างโยธาการรถไฟและก็เจ้าหน้าที่ของทางกทมได้ประสานกำลังกันนะครับระดมแรงงานกว่า สามสิบ คนไปช่วยกันเก็บขยะ แล้วก็รื้อย้ายสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ขวางทางรถไฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะส่งมอบพื้นที่นี้ให้เอกชนเข้ามาดำเนินการต่อ ทีนี้การแก้ปัญหาระยะยาว การรถไฟเขาได้เตรียมการแก้ปัญหาเอาไว้ก็คือการกั้นพื้นที่แล้วก็ติดป้ายประกาศห้ามบุกรุกเพื่อไม่ให้กลับเข้ามาในพื้นที่อีกแล้วก็ไม่ให้เอาขยะมาทิ้งในที่ดินของการรถไฟด้วย